ท่านกลับมานั่งลงบริเวณตรงโซฟานะคะ พิธีกรในงานวันพยาบาลสากล นาวาเอกหญิงอรัญญาเชยดี
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมแพทย์ทหารเรือฝ่ายการพยาบาล และในนามคณะกรรมการจัดกิจกรรมในวันพยาบาลสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างประเทศ ได้กำหนดให้วันที่ สิบสอง พฤษภาคม อาชีพการพยาบาล และเป็นผู้ที่มีอุดมการณ์ ผู้ก่อกำเนิดวิชาชีพพยาบาล กำหนดคำขวัญวันพยาบาลสากลประจำปี สองพันห้าร้อย รำลึกและสดุดีคุณความดี ฝ่ายการพยาบาลได้จัดประชุมวิชาการเรื่องบทที่มีผลต่อการปฏิบัติของพยาบาล รวมทั้งส่งเสริมความเข้าใจในการปฏิบัติงานตามหลักจริยธรรมทางการพยาบาล เพื่อได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิในด้านกฎหมายและจริยธรรมด้านการพยาบาล
เปิด กิจกรรมวันพยาบาลสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ ไทย ประกาศเป้าหมายรณรงค์ พยาบาลคืออนาคต ใส่ใจพยาบาล พัฒนาสุขภาพสู่เศรษฐกิจ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญ ของพยาบาลในการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจ การสนับสนุนและการสร้างสภาพแวดล้อม เราทุกคนรู้ดีว่าสุข ในชีวิตตลอดไป
พร้อมกับถือตะเกียง เป็นการนำแสง ภายหลังสงครามเกลเพื่อเป็นเกียรติแก่ท่าน มิสฟลอเรนไนติงเกลได้รับการยอมรับให้เป็นผู้จัดระเบียบด้านสุขภาพในกองทัพประเทศอังกฤษ
สามภาพเลยนะครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับสองสาม ภาพหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับ ภาพหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม
ค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการถ่าย
สามภาพหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม
ค่ะและขออนุญาตภาพที่สองนะคะขอความกรุณา
หนึ่งสองสามอีกภาพหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ เนี่ยนะครับ
พูดบ่อยๆอย่านำของมีค่ามาเก็บไว้นะคะ แล้วก็ก็ไม่เยื่อใยแล้วหรอกชอบทานอะไรครับปกติที่บ้านเห็นล้างไตมานานไม่รู้ลองกินข้าวโรงพยาบาลจริงๆขนาดไม่ใช่หมอก็บอกแต่บอกเร็ว เหมือนจะเป็นนิ่วว่าสามีเหมือนจะเป็นนิ่วแต่ทำไมสักพักคุณพยาบาลออกมาบอก สิทธิผู้ป่วยชื่อเหมือนดื้อๆแต่ถ้ามาอยู่มีเบ้มทุกตึกเลยพี่แอนพยักหน้าเป็นแนวอย่างดีบางอันก็เกินควบคุมแต่ถ้ารับศพที่ห้องดับจิต ไม่นิ่วแค่นี้ตายด้วยกระซิบหมอก็ได้ คุณหมอคะญาติเขาเป็นตัวแทนที่จะให้ข้อมูลศูนย์สันติก็ต้องยืมตัวงานที่เขาเคยไฟกันมาแล้ว เอาใครเข้ามาเก็บหมอเราไว้ save หมอเราไว้นะคะ แล้วก็ประโยชน์ในด้านการดูแลรักษาทั้งหลายแหละห้องฉุก